มารีวิวหนังผีกันต่ออีกเรื่องหนึ่งนะครับ Malevolent นะฮะ หลอกจับผี หลอนจับตาย นี่คือชื่อไทยนะฮะ คือหนังเรื่องนี้เนี่ย มันฉายลงที่ต่างประเทศอะที่อเมริกามาตั้งแต่ปี 2018 นะฮะ จนไป stream ตามพวกไอ้ Netflix อะไรมาเรียบร้อยแล้ว แต่บ้านเรา เพิ่งจะ Netflix ให้ลิขสิทธิ์กับทางไอ้บริษัทบ้านเรามาฉายโรงอะมันก็ตลกดีอะเนาะ2 ปี แล้วก็หนังก็ เป็นหนังทุนเล็กๆ สร้างมาจากนิยาย ดังนะฮะ แล้วก็คนเขียนนิยายก็มาเขียนบทให้ด้วย ซึ่งมันก็น่าจริงๆมันน่าจะออกมาดีกว่านี้ ก็ Malevolent ก็จะเป็นเรื่องของนะฮะ ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อแอนเจล่า มีพี่ชายชื่อแจ็คสันนะครับสองคนนี้ก็ มีแก๊งทำแก๊งกันสี่คนนะกับเพื่อนอีกสองคนเป็นสี่คนใช่ไหมก็ เหมือนกับว่าโฆษณาว่าจะมีญาณวิเศษมองเห็นผีสื่อสารกับวิญญาณอะไรได้ ซึ่งจริงเป็นการโกหกหลอกลวง เพื่อจะได้หารายได้หาอะไรมา เรื่องเนี่ยมันจะในหนังมันจะเป็นเรื่องประมาณปี 1986 นะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วทั้งสองคนน่ะทั้งแอนเจล่ากับแจ็คสันเนี่ยแม่ของเขาเนี่ยเป็นคนทรง ที่ชื่อดังมาก่อนนะครับ คนรู้จักเยอะแล้วฆ่าตัวตายไปสองคนนี้ก็อาศัยชื่อเสียงของแม่มาหากินในการหลอกลวงคนว่าไอ้ตัวติดต่อกับวิญญาณได้อะไรประมาณนี้ ต้นเรื่องก็จะมีไปบ้านหลังหนึ่งที่ว่าแม่เสียชีวิตไปแล้วก็ พ่อกับลูกเนี่ยก็กลัวอะไรจะติดต่อกับแม่อะไรอย่างประมาณนี้เข้าไป แล้วก็จริงๆเนี่ยแอนเจล่าเนี่ยเขาก็มี ได้พรสวรรค์จากแม่มาคือมันสามารถสัมผัสถึงวิญญาณได้ไง แต่คราวนี้ทำทำไปทำมามันก็เริ่มกูก็จะเลิกทำแต่ด้วยว่าพี่ชายไปก่อ หนี้สินเอาไว้ ก็เลยมาคุยกันว่าจะรับงานจ็อบสุดท้ายใช่ไหมซึ่งจริงไอ้นางเอกไม่อยากทำแล้วเพราะมันเริ่มเห็นผีจริงๆละ เสร็จไอ้งานจ็อบสุดท้ายนี่ก็ไปที่สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าประมาณนี้ แล้วก็มีวิญญาณเด็กๆที่ถูกทรมานในเรื่องนะฮะ และไอ้พวกนี้ก็ไปปรากฏแอนเจล่ามันก็ไปเห็นนู่นนี่มันก็กลัวกันเนาะแล้วก็มีเงื่อนงำต่างๆ คือหนังอ่ะไอ้ช่วงกลางๆเรื่องผมดูอ่ะผมจะหลับนะเว้ยมัน detail มัน detail มันอะไรก็ไม่รู้อ่ะ มันไปเน้นที่ตัวละครหลักๆของเรื่องก็คือแอนเจล่าตัวละครอื่นนี่คือบทนิดหน่อยนิดหน่อยไม่มีอะไรมากมาย แล้วก็มันเดาได้เลยว่าใครมันเป็นตัวโกงใครเป็นตัวร้ายอ่ะ แล้วผีมันก็เดินกัน ยั้วเยี้ยเลยเด็กเดินเห็นเป็นตัวตัวไม่ได้ตกใจตื่นเต้นแล้วเห็นเอาผีเหรอเออมีตรงนี้มีสามตัวเดินกันอะไรประมาณนี้ คือไอ้ที่ตกใจจะเป็นไอ้ปึ้งปังปิดประตูกันเนี่ย ซึ่งไม่ คือมึงนะเอากันง่ายๆอ่ะใช่ไหม ก็ผมอะนะผมดูหนังเรื่องนี้เสร็จผมไปดูหนังไทยเรื่องอะไรคนทรงผีอ่ะขอโทษหนังไทยแม่งกินขาดเลยคุณโอ้โห กินขาดเรื่องนี้ดูไปออกมาผมรู้สึกว่าผมเสียเวลาไป2 ชั่วโมงเลยแบบว่ากูดูไม่ถึง2 ชั่วโมงด้วยเรื่องนี้มันแค่มา100 นาที คือดูอะไรลงไปวะเนี่ย เป็นหนังที่ทุนไม่เยอะอ่ะ แล้วก็จริงๆแล้วมันนิยายเรื่องนี้ที่เอามาทำเนี่ยมันดังนะแต่ไอ้คนทำหนังผมไม่รู้ทำออกมาได้แค่นี้เองหนังตั้งแต่ปี 2018 แล้วอะ แล้วบ้านเราก็ยังตลกไปซื้อมาฉายอะคุณคิดเอาละกัน ประมาณว่าตอนเนี้ยผมสังเกตว่าบริษัทหนังอะมันไม่กล้าเอาหนังแพงๆเข้ามาก็ไปจับไอ้พวกเนี้ยหนังเก่าเลยราคาซึ่งอาจจะถูกใช่ไหมเอามาฉายให้มันมีโปรแกรมในโรงหนังอะใช่ป่ะ คือเอาเป็นว่าเรื่องเนี้ยผมไม่แนะนำให้ดูไว้รอดู Netflix ดูอะไรได้เลยเพราะมัน ผมมาเป็นคนกลัวผีนะที่ชอบดูหนังผีแต่เรื่องนี้ดูแล้วแบบหงุดหงิดอ่ะแล้วก็ไปคาดหวังที่จะมีตื่นเต้นมีอะไรให้แบบนะ มันไม่มีอ่ะ แล้วนางเอกคนเนี้ยที่เล่นเรื่องเนี้ย ตอนหลังเขาก็ไปเล่นหนังเรื่องอื่นแล้วก็ดังจนเข้าไปชิงออสการ์นะแต่เรื่องนี้มันสร้างไว้ตอนเขายังไม่ดังปี 2018 ก็บอกว่าเลยหนังไอ้ Malevolent เนี่ยนะฮะหลอกหลอนอะไรจำชื่อแม่ชื่อก็ตั้งซะแบบคนไทยที่มีปัญหาเรื่องการตั้งชื่อหนังนะจริงๆเลย ไอ้เรื่องนี้ผมท่องหลายรอบผมลืมแล้วเนี่ยมันชื่อไทยมันชื่ออะไรเพราะมันเป็นอะไรที่ผมไม่อยากจดจำเลยอ่ะไม่น่าคนที่คิดจะไม่น่าดูเรื่องนี้เลยอะไรประมาณเนี้ย ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องคนทรงผีในหนังไทยใช้ได้เดี๋ยวมารีวิว เอาเป็นว่าสรุปหนังเรื่องนี้ไอ้หนังผีหลอกคนบ้าบอเนี่ยอย่าไปไม่ต้องไปดูฮะไม่ให้คะแนนด้วยเพราะไม่รู้จะให้ยังไงมันไม่สนุกอ่ะ แม่งไม่รู้เหมือนย้อมแมวหนังแบบถ่าย Netflix แล้วเอามาเข้าโรงเมืองไทยคุณก็ไปคิดเอาแล้วกันเนาะ ไปดูไอ้ หนังอื่นเยอะแยะสนุกสนุกตัวนี้โดเรมอนนะเข้าแล้วนี่ใช่ไหม ไม่แนะนำให้ดูแล้วกันเรื่องเนี้ยคนชอบบอกผมดูเรื่องไหนก็สนุกไม่ใช่มันมีไม่สนุกผมไม่อยากพูดถึงเท่านั้นเอง โอเคครับสรุปหนังผีเรื่องเนี่ยไอ้ Malevolent เนี่ยไม่ต้องไปดูหนังมันไม่ได้เรื่องผมแม่งขนาดคนกลัวผีแม่งดูจะหลับอ่ะคุณเอาแล้วกัน มาตื่นเต้นเอาตอนท้ายๆที่มาเฉลยเรื่องราวต่างๆซึ่งมันก็ผมก็เดาได้มันต้องเป็นอย่างนี้แน่เลยอะไรมาเนี้ย คือไม่สมเหตุสมผล แค่นี้แหละ